สวัสดีครับ นี่คือ insight News แฟนคลับกรี๊ดได้เลย งานประกาศรางวัล Seoul Music Award ครั้งที่ 33 จัดที่ไทย ปักหมุดเสียงกรี๊ดและความฟินกับศิลปินเกาหลีในใจแฟน ๆ ได้เลย เพราะงานประกวดรางวัล Seoul Music Award ครั้งที่ 33 จัดที่ไทยแน่ ๆ งานนี้หลายคนรู้ว่างานจัดในเมืองไทย พากันรีวิวและเดาว่า ใครจะมาเยือนไทยรัวๆ คงจะบอกเลยว่าแฟนๆ เคป๊อปรอคิวได้เลย เพราะต้องเตรียมตัวพบกับงานใหญ่ ต้อนรับต้นปี 2567 กับงาน Seoul Music Award in Bangkok ครั้งที่ 33 ที่เหล่าศิลปินนักร้องชื่อดัง เตรียมขนขบวนกันมาพบปะแฟนไทย รวมถึงนักแสดงอีกมากมาย ที่จะร่วมตบเท้ามาเป็นผู้เชิญรางวัลในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้ครั้งนี้ โดย Y Global Music และ Sport Seoul จะร่วมกันเนรมิตงานประกาศรางวัลครั้งนี้ ให้เป็นงานที่แฟนๆ ชาวไทยทุกคนจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าศิลปินสุดฮอตนั่นเอง สำหรับงานประกาศรางวัลนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในงานประกาศรางวัลทางดนตรีสุดยิ่งใหญ่ประจำปีของประเทศเกาหลีใต้ เพื่อยกย่องบุคลากรในวงการเพลงหลากหลายแขนง โดยทุกรางวัลจะตัดสินจากยอดขายของผลงานเพลง คะแนนโหวตจากแฟนๆ รวมถึงคะแนนจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกด้วย ซึ่งงานจัดครั้งแรกเมื่อปี 1990 และจัดที่ประเทศเกาหลีมาโดยตลอด ครั้งที่ 33 นี้จะเป็นครั้งแรกที่งานออกมาจัดที่ต่างประเทศ ซึ่งก็ปักหมุดที่ไทยเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นงานนี้แฟนๆ ชาวไทยไม่ควรพลาด มาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไปด้วยกัน โดยงานจัดในวันที่ 2 มกราคม 2567 ดูรายละเอียดที่ X Y Global Music เลยจ้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ